คลิปในวันนี้ขออนุญาตหนีจาก TD มาเล่นเกมบาสกันบ้างครับ อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz SHOP มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals Anime Vanguard พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz SHOP ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับสนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Basketball Zero นั่นเองนะครับ เป็นเกมใหม่จากผู้สร้างนะ ผู้สร้างเกมอะไร Blue Lock Rivals นั่นเองครับ ส่วนตัวเนี่ยขอบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยชื่นชอบกีฬาบาสเกตบอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ผมก็เล่น Blue Lock Rivals ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าผู้พัฒนาหรือ dev เนี่ยมันเป็นทีมเดียวกันแบบเป๊ะๆหรือเปล่า แต่ผมไปดูมาแล้วไม่ใช่มันจะมีแค่บางส่วนที่มาช่วยเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนผู้พัฒนาคนละทีมกัน แต่มี owner เป็นคนเดียวกันก็คือคุโรโร่นั่นเองนะ แล้วไอ้เกมเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ hitbox อะไรเงี้ยเป๊ะหมดเลย แล้วก็ระบบเกมอะไรเงี้ยเข้าใจง่ายเล่นง่ายกว่าเกมบาสทั่วไปด้วยซ้ำนะครับ ผมเลยมองว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับเจ้าของเดียวกันอย่าง Blue Lock Rivals เนี่ยผมบอกได้เลยนะ Blue Lock Rivals อ่ะ hitbox คือห่วยมาก แล้วมันไม่มีแนวโน้มกับการที่แบบจะแก้เลยณปัจจุบันเนี่ยผมยังเห็นอยู่เลยว่า Blue Lock Rivals มันมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นท่าเตะสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ระบบพื้นฐานเกมอ่ะมันยังมีปัญหาในเรื่องของ ping นู่นนี่นั่นอยู่เยอะมากๆอยู่เลยครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผมมาเล่นเกมนี้ผมแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องของระบบ gameplay เลยเว้ยคือ gameplay เนี่ยเข้าใจได้ว่าเขาออกแบบมาให้เราเล่นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่มันยิงง่ายจนเกินไป หรืออะไรที่มันเข้าใจง่ายเกมนี้มันเรียกได้ว่ามันเข้าใจง่ายเล่นง่ายแล้วก็สนุกมากๆนะครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับสไตล์อะไรสไตล์ star นะครับตอนนี้ผมหัดเล่นสไตล์ star อยู่นะเพราะว่าไออันอื่นเนี่ยมันเล่นเข้าใจง่ายครับยิงส่งหรืออะไรเงี้ยแต่สไตล์ อันนี้น่าจะเป็นสไตล์เดียวเลยครับที่เป็นสไตล์ของการที่แบบเป็นหน่วยป้องกันน่ะ ก็คือตัวละครจากสไตล์นี้ก็คือคากามินั่นเองนะครับคากามิเนี่ยเป็นเหมือนคู่แบบผมไม่อยากจะใช้คำว่าอะไรคู่เกย์กับคุโรโกะอ่ะผมรู้อ่ะแบบผู้หญิงอ่ะคนเขาก็คงจิ้นกันเนาะแต่แบบจริงๆแล้วเนี่ย ไอมันแทบจะเป็นพระเอกได้เลยอ่ะเป็นพระเอกตัวหลักเลยคุโรโกะเหมือนเป็นแบบพระเอกตัวรองอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันชื่อเรื่องคุโรโกะโนบาสเกตเนาะ แล้วล่าสุดนะครับผมจะชวนคุยอีกเรื่องนึงคือตัวเกมเนี่ยกำลังจะมีอัปเดตในวันพรุ่งนี้เนาะซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้เล่นวันพรุ่งนี้แหละแต่อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆคือตัวละครตัวต่อไปที่เข้ามานะครับเป็นสไตล์ Giant เนี่ยในฐานะของตำแหน่งบาสเนี่ยคือตำแหน่งเซนเตอร์เนาะคอยดูแลอะไรใต้แป้นป้องกันบล็อกโหดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมุราสกิบาระครับมุราสกิบาระเนี่ยในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายนะผมสีม่วงนะครับแล้วก็สูงแต่นิสัยเด็กๆถ้าเปรียบเทียบกับ Blue Lock Rivals ที่เป็นเกม อยากผู้สร้างเดียวกันเนี่ยมันคือ nagi ครับคุราสกิเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบ nagi ที่ตัวสูงเบื่อโลกฉันเก่งฉันมีความแบบเกิดมาตัวสูงเล่นกีฬาบาสได้เก่งมากอะไรเงี้ยพลังก็เยอะกว่าคนอื่น มีทักษะพรสวรรค์มากกว่าคนอื่นแต่เบื่อในการเล่นบาสเพราะรู้สึกว่าเล่นไปก็ไม่มีใครชนะมันได้อะไรเงี้ยจนแบบในเรื่องมันก็จะไปเจอกับทีมพระเอกอะเนาะ ก็เรียกได้ว่าเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะกัน nagi แต่วันนี้ ผมแค่ตื่นเต้นเฉยๆผมเลยเอาเรื่องของ patch ที่มันกำลังจะอัปเดตมานะครับมันจะอัปเดตเข้ามา2สไตล์ซึ่งจริงๆแล้วความน่าเบื่อของ Basketball Zero ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันคือการที่ตัวเกมเนี่ยมันสไตล์มันแบบเยอะนะแต่มันยังไม่เยอะพอที่จะเล่นให้สนุกอ่ะ ปัจจุบันมันก็เยอะแล้วนะแต่แบบเล่นไปแป๊บๆมันก็เล่นครบแล้วอ่ะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น S นะครับหรือว่าจะเป็นสไตล์อื่นๆนะซึ่งมันจะมาเพิ่มอีก2สไตล์อันนี้คือผมก็ตื่นเต้นนะครับก็เรียกได้ว่ารอเล่นสไตล์ที่จะเพิ่มเข้ามามันจะเพิ่มมา2สไตล์ก็คือ เป็น Giant เนี่ยที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วอันอีกอันนึงคือเป็น Flash Style ครับหรือความเร็วนั่นเองผมไม่รู้เหมือนกันว่าความเร็วเนี่ยมันจะมา ในตัวละครไหนแต่ที่ผมนึกออกเนี่ยเกี่ยวกับแฟลชเกี่ยวกับสายฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เลี้ยงโหดมากๆนะอยู่ในทีมของอาคาชินั่นเองเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะมันก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับสไตล์ที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดตนี้นะแต่วันนี้ผมขออนุญาตเล่นสไตล์ Star ก่อนแล้วกันก็คือคากามินั่นเองก็จะลองแบบไปฝึกป้องกันแล้วก็จ่ายให้เพื่อนสวยๆอะไรอย่างนี้เป็นหน่วยป้องกันดีกว่านะครับโอ้โหนี่เขาก็เล่นกันจริงจังแล้ว โอเคโดนหนักเลยครับสำหรับทีมสีฟ้าน่าจะมีคนเก่งเยอะนะก็ ลองครับลองเล่นกันดูเอาโดนแล้ว โอ้ย ไม่ถึงนะครับคือถ้ามันพอดีอะไอ้สกายลีฟเนี่ยผมจะยังกันลูกบล็อกกลางอากาศได้นะ โอ้แล้วจ่ายอย่างนี้ครับ อย่าหาทำนะจ่ายอย่างเงี้ย คือจ่ายตอนที่แบบมีตัวประกบอยู่อะ ในกีฬาบาสจริงอะเป็นอะไรที่แบบหยาบคายมากแต่ก็ยังแก้เกมได้ด้วยการยิง3แต้มไปครับ3แต้มเกมนี้ก็อย่างที่บอกมันเวอร์นิดนึงคือมันครึ่งสนามยิงได้เลยไง นี่ต้องประชิดตัวประกบไว้นะครับ โอ้ย แย่งดิโอ้ยแล้วแย่งไม่ได้ได้ไงส่งไกลขนาดนี้ lob pass ไกลขนาดนี้ทำไมแย่งไม่ได้ โอ้โหโดนคุรุโกะนะครับปรากฏ ulti ไปแล้ว นี่ไง นี่ มัวแต่จะใช้ทำไมตายรอเพื่อน skill คุโรโกะ ulti เนี่ยมันจะ alley-oop ให้เพื่อนนะครับก็คือส่งลูกให้เพื่อนกลางอากาศ เอาแล้วเอาแล้วโดนไปดิไกลไปครับไม่เข้า นี่เห็นปะเนี่ยถ้าไม่ตายคุโรโกะครับ จะเป็นการเอาเลอูให้เพื่อนปึ๊บ สายจ่ายไงจริงๆปกติในตำแหน่งบาสเนี่ยผมจะชอบอะไรที่มันเป็น support เพื่อนอย่างนี้มากกว่านะ แต่ตอนนี้ตัวจ่ายมันยังน้อยครับผมรออย่างเดียวเลยคือ Emperor นะจักรพรรดินะครับ ก็คือน่าจะเป็นตำแหน่งหรือว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดในคุโรโกะละ สำหรับอาคาชินะครับ ระดับ mythic อย่างอาโอมิเนะนี่ก็โคตรเก่งเลยครับในเกมนี้นะมันถือว่าเป็น สไตล์ที่แบบอย่างการันตีทำแต้มได้สูงมากๆนะ เดี๋ยวผมจะลอง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โดนละ เกมนี้คือคล้ายๆ Blue Lock Rivals เลยถ้าเลี้ยงอยู่แล้วเข้าไปแย่มันเราก็จะโดนหักขานะครับ ซึ่งคำว่า Ankle Break เนี่ยมันใช้กับเกม นี่ไงมันเป็นท่าที่ไม่มีใครบล็อกได้นะ Super Dunk มันใช้กับ กีฬาบาสนะจริงๆแล้วคำว่า Ankle Break อ่ะไม่ได้ใช้กับกีฬาบอลนะ ผมว่าแรกเริ่มอ่ะเจ้าของ Blue Lock Rivals อ่ะ <laughs> ใช้ศัพท์ Ankle Break ก็มาจากไอ้นี้แหละหักขา เพราะว่าในศัพท์ทางบอลเนี่ยมันไม่น่าจะใช้คำว่า Ankle Break นะครับเท่าที่ผมจำได้ นี่ไงล่ะ layup ขึ้นไปครับ ผมจริงๆผมต้องรอป้องกันอย่างเดียวเลยอ่ะ จ่ายอีกแล้วโดนไปดิ เห็นไหมจ่ายตัดหน้า สวยสวย ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะตาเนี้ยเพราะบอลไม่ได้อยู่ที่ผมเนาะ จ่ายละ ผมก็ เล่นให้ดีครับประชิดตัวประกบตลอด โอ้ย มาดิ เฮ้ยเฮ้ยอันเตะไปหน่อย ไปดิ สวย นี่วิธีการเล่นที่ดีก็คืออันติก็จริงแต่ต้องส่งให้เพื่อน โอ้ท่านี้คือผมว่าเขาต้องบัฟนิดนึงนะ ท่าแดชเนี่ยคือปกติแดชเนี่ยมันช้าครับมันออกตัวช้าอยู่แล้วด้วย นี่ว่าละ นี่เห็นไหมมันตบได้นะครับไอ้ท่า S ของอาโอมิเนะ ดูดิไม่น่าจะได้ละ โอ้ยเกือบไปแล้วครับเกือบโดนบล็อก ไม่ได้อันติเลยดิ หมดละ กดช้าไปครับ เฮ้ย โอ้ยโดนหลอก ปั๊มเฟก ปั๊มเฟกไปทีหนึ่ง มันคือการปั๊มบอลหนึ่งทีครับปั๊มเฟก หลอกยิงโอ้โหแล้วยิงเลยดิ ใจเด็ดมาก ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเยอะครับถ้าเล่นสไตล์ที่ไม่ได้ทำแต้มอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โห ต้องประกบตัวประกบอะเรามีแค่3คนครับเขามี5คน ยากอยู่ โดนละ โอ้โห ไกลไปครับ ที่บล็อกมันเป๊ะเกินไงมันเลยไกลไป ผมว่ามันเกินไปนิดนึง โอ้โหโดน คนมันเยอะกว่าครับสู้ยาก คนเยอะกว่า บาสมันเล่นไม่เท่ากันมันก็เล่นยากแล้ว เนี่ยแล้วเจอคนเล่นเป็นหมดมันแค่จ่ายไปจ่ายมามันก็ คือเรียบคือถ้าคนมันไม่เท่ากันใน basketball Zero อะแล้วเจอคนเล่นเป็นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นแบบลิงชิงบอลอะอะไรวะ คือพอมันกลายเป็นลิงชิงบอลเลยเขาแค่จ่ายไปจ่ายมาส่งไปส่งมาอะไรอ่ะแม่งก็เล่นยากแล้วอ่ะ กดผิดครับ กดผิด โอ้ my god แต่ว่ามันเข้าไป บ้านเขาไม่ได้เลยครับ นี่ไง ไวหน่อยครับ ต้องรีบยิง ส่งมาก็ต้องเอี้ยวยิงนิดนึง ไม่ทันครับ น่าจะวิ่งไปบล็อกทัน ยิง เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลยนะ ใน Blue Lock Rivals ไม่มีนะครับ 0.02 วินาที ถ้าเราถือบอลอยู่เดี๋ยวมันจะยิงเองครับ แต่ว่า คือถ้าลงมันก็จะได้แต้มเพิ่มเราก็สามารถเล่นต่อได้อะไร ชอบนะระบบนี้ 0.2 วิอ่ะมันยิงเองเลยอัตโนมัติเลยยิงแบบปล่อยบอลครั้งสุดท้ายครับ ในคำศัพท์บาสเขาเรียกว่า buzzer beater ครับคือวินาทีสุดท้ายนั่นเองนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันมันไม่ได้โชว์อะไรเยอะอ่ะผมก็เรียกได้ว่าหนีทีดีมาพักร้อนที่เกมอื่นๆบ้างอะไรอย่างนี้นะครับใครสนใจเนี่ยลองไปเล่นดูได้นะ ผมว่าถ้าไปเล่นแล้วอ่ะอาจจะ ย้อนไปดูอนิเมะอีกทีก็ได้น่าจะเพิ่มความอินขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมว่ายังไงมันก็ ไม่มีทางอยู่แล้วว่า map นี้มันจะชนะ Blue Lock อ่ะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนมันยอดนิยมกว่าครับ map ใน Roblox เนี่ยยังไงก็ส่งผลเกี่ยวกับการ์ตูนที่หลายๆคนดูนะถึงแม้ระบบจะดีแค่ไหนอ่ะก็จะได้คนฐานคนเล่นระดับหนึ่งแหละแต่ถ้ามันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้สนใจเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ดูนะครับก็เหมือนคลิปนี้เลยอ่ะใครดูจนจบนะผมจะบอกเลยเหมือนคลิปนี้แหละครับว่า ถ้ามันเป็นคอนเทนต์ที่คุณไม่ได้สนใจส่วนใหญ่คนก็จะไม่ดูอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วกันใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย